สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องมินรถมือสองฟรีดาวน์นะคะ วันนี้นะคะมินจะพามาดูเป็นตัว XPANDER CROSS นะคะ คันนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า CROSS นะคะ สวยๆเลยเครื่องเบนซินนะคะ คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบ จดใช้งานปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์ใช้งานเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลนิดๆนะคะ มือเดี่ยวป้ายแดงเลย เดี๋ยวมาดูตัวรถกัน ไฟหน้านะคะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าเนาะก็สไตล์ XPANDER นะคะ เป็นโครเมียมแต่งตัดมากับสีดำนะคะ ด้านหน้าก็จะมีคำว่า XPANDER CROSS อยู่นะคะ สวยๆเลยนี่ ไฟตัดหมอกมีให้นะคะ กระจังหน้าตัวนี้เนาะสวยมากเลยนะคะทุกคน โลโก้ Mitsubishi ตรงกลางสวยงามชัดเจนนะคะ ตัวรถได้เป็นสีขาวนะคะ สภาพเดิมสวยทั้งคันนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่ซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสี่ แยกมีนบุรีนะ ไฟหน้านะคะ สวยๆเลยนี่ Full แอล อี ดี นะคะ สวยงามมากนะ multi-reflector ด้านหน้าด้วย มาดูกันในส่วนของแม็กและยางนะคะ ยางนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นยางของดันลอปนะคะ ยางของดันลอปปี ยี่สิบ นะคะ ดอกยางแน่นตึบเนาะทุกคน เพราะว่ารถน่ะขับมาแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะ เป็นรถปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ด้วยอ่ะ แม็ก Mitsubishi เดิมๆนะคะ สไตล์ XPANDER เลย ตัวยาง ตัวแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ นี่เลย สวยๆ XPANDER เนาะก็จะแต่งขอบสีดำมาทั้งคันนะคะทุกคน นี่ ขอบสีดำทั้งคันนะคะ ตัวรถสวยเดิมมากนะคะ สนใจเข้ามาดูได้เลย มาดูกันที่กระจกข้างนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเนาะฝังไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อย ที่รีดน้ำฝนนะคะ ได้เป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้นะ มือจับประตูสีโครเมียมนะคะ ระบบ keyless ด้วยนะคะคันนี้ อ่ะ เปิดมาดูกันในส่วนของภายใน ภายในนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังนะ เบาะหนัง two-tone นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำตัดมากับสีน้ำตาลนะคะ ภายใน XPANDER ก็ two-tone เช่นกันนะ เป็นสีดำตัดมากับสีน้ำตาลสวยๆ ระบบ push start นะคะ มาดูเลขไมล์กัน ไมล์ใช้งานอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ อ่ะ สวยๆ สภาพดีมากใช้งานน้อยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ให้ทั้งสองฝั่ง โลโก้ Mitsubishi สวยงามชัดเจนนะคะ อ่ะ แอร์ได้เป็นแอร์มือหมุนนะคะ ตัวรถได้เกียร์ออโต้นะคะ สวยๆเลย อ่ะ มีสายเข้านะคะ ขออนุญาตรับสาย อ่าทุกคนขออภัยในความไม่ติดต่อนะคะ มีลูกค้าโทรเข้ามานะจ๊ะอ่านี่เลย ภายในนะคะเกียร์ออโต้เบรกมือสวยงามนะคะ มีที่วางแก้วให้สองสองแก้วนะคะ วางขวดน้ำได้ด้วยเนาะแต่ว่าส่วนมากเนาะมีก็จะยัดกุญแจลงไปนะคะ <laughs> ใช้วางกุญแจแทนอ่ะสวยๆเลยนะคะ ภายใน นี่เลยสักการะตัวรถนะคะ ฝ้าเพดานเนาะสวยงามเดิมๆนะคะ รถคันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่ได้ไปนะคะ สภาพคือมือหนึ่งเลยทุกคนสวยๆค่ะ ด้านล่างเนาะคันด้านล่างมีโลโก้ XPANDER อยู่นะคะ นี่เลยหัวน็อตสวยงามเดิมๆนะคะ รอยแต้มสีเดิมตั้งแต่ประกอบชิ้นชิ้นส่วนกันเลยนะคะอ่ะ แผงประตูนะคะ สวยงามนะ ใหม่ๆเลยนะคะ ไม่มีตำหนิใด ๆนะคะ วางแท็บเล็ตได้นะคะ ตรงนี้เลยใส่ร่องแท็บเล็ตได้นะคะ วางแก้ววางขวดน้ำได้ ปุ่มต่างๆอยู่ครบนะคะ ตัวหนังสือไม่เลือนนะคะ ทุกคนอ่ะสวยตัวรถนะวนไปอ่ะได้ระบบ push start ด้วยนะคะ มีปุ่ม Engine Start ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ มาดูกันต่อในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ทุกคนอึ๊บนี่เลย สวยงาม เบาะด้านหลังนะคะ จะมีไอ้นี่ให้ด้วยนะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ ไว้อำนวยความสะดวกนะคะ ทุกคนอ่ะแอร์ราวมาเลยด้านหลังนะคะ เย็นๆฉ่ำๆนะจ๊ะ เบาะหนัง two-tone นะคะ สีดำตัดมากับสีน้ำตาลนะคะ สวยงามมากอ่ะมาดูสักหลาดตัวรถกัน นี่นะคะสักหลาดตัวรถตัวสักหลาดตัวพรมก็เดิมๆเลยนะคะ แนบเนื้อแบบนี้เลยเป็น body เดิมนะคะ มีร่องรอยเลอะเก่าๆนะคะ จากการใช้งานจากเจ้าของเดิมนะคะนี่ ที่นั่งนะคะ ที่นั่งหกเจ็ดสวยงามนะคะ ทุกคน ใช้งานมาน้อยเลยเนาะนี่อาจจะมีรอยเลอะๆนิดนึงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะทำการล้างทำความสะอาดให้นะสวยๆเลยแผงประตูนะคะ เดิมๆนะคะ เป็นประตูบานเดิมแน่นอนนะอ่ะสวยงามล้อหลังนะคะ นี่เลยแม็ก Mitsubishi เดิมๆยางปี ยี่สิบ นะคะ ได้แม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ Mitsubishi เดิมๆเลย สวยๆนะจ๊ะ ด้านท้ายเดี๋ยวมาดูกันเลย ด้านท้ายได้ไฟท้ายเป็นแบบทรงบูมเมอแรงนะคะ ไฟซ้อนกันชนมีให้นะคะ แต่งมาเป็นท่อคู่นะคันนี้ ท่อคู่ด้านหลังนะคะ นี่เลย สวยๆ สภาพดีสุดๆนะคะ โลโก้ XPANDER CROSS นะคะ ที่ปัดน้ำฝนเส้นไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามมีให้ครบๆ อยู่ครบๆเลยจ้าอ่ะด้านท้ายเนาะช่องเก็บสัมภาระนะคะ นี่เลย แอร์สองตอนนะคะ แอร์หน้าแล้วก็แอร์หลังตรงกลางนะคะ เป็นราวเลยนะ อ่ะ สวยๆเจ็ดที่นั่งนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้ XPANDER คันนี้นะคะ โทรมาคุยรายละเอียดกับมีนก่อนได้นะคะอ่ะราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจจับจองใช้เงินจองเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ ต่างเอ้ย ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้นะคะทำการปรึกษาสอบถาม ถ้าถูกใจปุ๊บก็จองได้เลย เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้นะคะ นี่เลย ที่เก็บสัมภาระนะคะ เบาะด้านหลังเนาะทุกคนมันก็สามารถพับได้นะคะ ถ้าต้องการพื้นที่ในการเก็บของมากขึ้น สามารถพับและแขวนได้เลยอ่ะ สวยๆอึดอ่ามีมือเดียวนะคะ ขออภัยอึด อ่าดูกันในส่วนของอีกฝั่งนะคะ ตัดกันสีขาวดำได้สวยมากๆนะคะ ทุกคนนี่เลย ตัดกันขาวดำได้สวยมากไฟท้ายนะ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะ รถใช้งานน้อยสภาพเดิมๆมือเดียวป้ายแดงนะจ๊ะ ใช้งานน้อยเลยคันนี้อ่ะที่นั่งอีกฝั่งนะ สวยๆ เดิมทั้งคันนะคะ รถไม่มีโดนมาเลยนะอ่ะ สวยๆนะคะ ความเดิมเนาะทุกคนสภาพมันฟ้องนะคะ พี่ๆท่านไหนดูคลิปแล้วยังรู้สึกว่าไม่ละเอียดนะคะ จะสนใจเข้ามาดูรถตัวจริงก็ได้นะคะ หรือว่าอยากให้ถ่ายเพิ่มเติมมุมไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ ทุกคน อ่ะเบาะอีกฝั่งนะคะ เบาะอันนี้ปรับ ปรับสูงเกินไปหน่อยนะคะ ไม่ได้ปรับงอลงนะ อ่ะสวยๆเลยเบาะหนังทูโทนนะคะ สภาพดีเดิมนะ เบาะไม่มีตำหนินะคะ เบาะไม่มีตำหนิเลย อ่ะเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะคะ เบรกมืออะไรก็ปกติดีนะ คอนโซลด้านในน้ำตาลดำนะคะ สวยงาม แผงประตูเดิมๆนะคะ ไม่มีหัวน็อตขยับเนาะทุกคนประตูเดิมเลย รอยแต้มสีต่างๆ ก็เดิมๆจากโรงงานนะคะ มือจับประตูสีโครเมียมนะ กระจกอีกฝั่งนะคะ ไม่มีไม่มีชำรุดไม่มีรอยขูดขีดใดๆนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะพาไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องนะคะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่อง XPANDER หนึ่งจุดห้า CROSS คันนี้นะคะ ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคะอ่าเริ่มกันที่หัวน็อตฝากระโปรงอ่ะ สวยเดิมนะคะ เหลี่ยมคมกริบไม่มีร่องรอยการไขงัดแงะนะคะ เม็ดอาร์คก็อยู่สวยๆเลยนะ ฉนวนกันความร้อน สติกเกอร์มอกนะคะ ก็อยู่เดิมๆกับตัวรถเลย อ่ะ หัวน็อตอีกฝั่งนะคะ เดิมๆนะทุกคนเหลี่ยมคมกริบนะ ไม่มีร่องรอยการไขงัดแงะนะคะ นี่เลย คันหน้านะ แน่นตึบเลยนะคะ ทุกคน รถน้องมันใช้งานมาแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ สภาพก็อย่างที่เห็นนะทุกคน รอยแต้มสีเดิมจากโรงงานตั้งแต่ประกอบชิ้นชิ้นส่วนกันเลยนะคะ ราคาคันนี้เนาะก็อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถูกใจต่างจังหวัดอยากซื้อนะคะ จองเข้ามาเลย เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะอ่ะขอฝากรถคันนี้ไว้ให้พิจารณากันด้วยนะคะ Mitsubishi XPANDER นะคะ หนึ่งจุดห้า CROSS ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจโทรได้เลย อย่าลืมกดติดตามมินด้วยนะ ไปสู่ สามพัน Subscribe ด้วยกันค่ะ